สวัสดีครับผมดนจากเจออโต้นะครับผมวันนี้ผมมีรถแนะนำนะครับผมเป็นคันนี้แหละครับผม Ford Ranger ครับปี สองพันสิบแปด เครื่องยนต์ สองจุดสอง ซีซี นะครับผมกำลังอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ แรงม้า แรงบิดที่ สามร้อยแปดสิบห้า นิวตันเมตรนะครับผมเป็นสีดำ กระจังหน้านะครับผมเป็นสีดำ ด้านๆนะครับผมออกแล้วทำให้แบบ รถดูมีมีพลังครับผมทำให้ดูแล้วแบบรถดูโอเคไฟข้างนี่ออกโฉบเฉี่ยวนะครับผมตัวโค้งรับกับตัวนี้ครับผมทำให้รถดูแบบดูดูมีเสน่ห์ดู ดูเล้าใจอะครับผม แล้วก็กระบะด้านบนนะครับผมเล่นลวดลายทางด้านเส้น ทำให้ดูแล้วแบบเหมือนรถนิมิติแนวใหม่อะครับผม ส่วนด้านข้างเป็นล้อนะครับผมล้อนี่แบบวิ้งวิ้งเลยครับผมใหม่กิ๊ก เป็นล้อนี่ครับผม สองหกห้าทับสี่สิบ อาร์ สิบแปด ครับผมตัวนี้เราใส่ให้ใหม่นะครับผมแม็กตัวนี้สวยมากแล้วก็ยางตัวนี้ใหม่เอี่ยมเลยครับผมดอกยางยังลึกๆอยู่เลยครับผมซึ่งตัวนี้ผมว่าถ้า ได้เครื่องตัวนี้แล้วก็ได้ล้อแม็กคันนี้ สามารถวิ่งได้โฉบเฉี่ยวมากครับผม เราไปดูข้างใน เครื่องกันเลยนะครับผม ครับเรามาดูฝากระโปรงกันก่อนนะครับผมเปิดขึ้นมาในห้องเครื่องครับเห็นไหมครับตัวนี้นะครับผมฝากระโปรงตัวนี้ ผู้หญิง ก็สามารถเปิดได้เพราะว่ามีโชคอัพตรงด้านนี้นะครับผมทำให้ง่ายกับการเปิดนะครับผมส่วนเครื่องตรงนี้เป็นเครื่อง สองจุดสอง นะครับผม วี จี Turbo นะครับผม กำลังอยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบแรงม้าแรงบิดอยู่ที่สามร้อยแปดสิบห้านิวตันเมตรนะครับผมการวางเครื่องตัวนี้ผมคิดว่ามันลงตัวครับผมแล้วพอเปิดดูมาปุ๊บเนี่ย มันดูเต็มแล้วก็ เครื่องยังสดใสอยู่เลยครับผมตอนนี้ผมอยากให้ มาดูที่ว่าน็อตนะครับผมเพราะว่าตัวนี้ เอ่อเป็นรถที่เขาเป็นสองพันสิบแปดนะครับผมแล้วก็ ดูแล้วยังใหม่กิ๊กอยู่เลยครับอยากให้มาดูที่ตัวน็อตนะครับผมว่าน็อตทุกตัวนะครับผม เป็นเดิมๆไม่มีการขันนะครับผมแต่ละแต่ละช่วงแต่ละช่วงของของรถนะครับผมจะยังมีสีแต้มอยู่เลยครับ ซึ่งทำให้เรารู้ว่ารถคันนี้ไม่ได้โดนถูดออกมา สามารถเช็คได้ครับผมยังสวยสดงดงามใสกิ๊กครับผม ถ้า ถ้าเป็นภาษาผมนะครับผมที่สมัยโบราณเนี่ยเขาเรียกสุดติ่งกระดิ่งแมวครับผมอันนี้สวยมากจริงๆไม่ว่าจะเป็นด้านซ้ายมือของผมนะครับผมแล้วก็ด้านขวามือของผมเหมือนกันสวยครับผมน็อตไม่เคยถอดเลยแม้แต่ตัวเดียวครับผม เนี่ยครับผมสวยมาก ส่วนด้านข้างนะครับผมตัวนี้เป็นพลาสติกนะครับผมแล้วก็ด้านๆนะครับผมส่วนรถด้านข้างนี่ไม่เคยโดนชนมานะครับผมแต่มีเก็บสีมานิดหน่อยครับผมเพราะว่าเจ้าของเนี่ยเป็น เอ่อเขามีประกันชั้นหนึ่งก็เก็บสีมาบางๆครับผมเช็คได้ครับ รถยังโอเคอยู่นะครับเสียงใช้ได้เลยที่จับยังเป็นเหมือนเดิมนะครับผมเป็นประมาณไซส์อย่างนี้ครับผมสีดำดำดำด้านเปิดแล้วก็เปิดง่ายๆครับผม ครับเรามาชมด้านในกันนะครับผมด้านในนี่ตัวพวงมาลัยนะครับผมเป็นพวงมาลัย power ผ่อนแรงด้วยไฟฟ้าแล้ววิทยุเราก็เป็นวิทยุแบบ ติดต่อเอ่อเชื่อมต่อกับ ยู เอส บี แล้วก็บลูทูธได้นะครับผมลำโพงเรามีให้หกตัวนะครับผมด้านนี้หนึ่งนี่อีกหนึ่งแล้วก็ด้านหลังอีกหนึ่งนะครับผม แล้วก็ เกียร์เป็นเกียร์ธรรมดานะครับผมหก speed แอร์ก็ปรับง่ายๆครับผมตามธรรมชาติของของรถทั่วไปครับผม แล้วก็ที่นั่งผมว่านั่งสบายนะโอโถงดีนั่งกระชับแล้วก็ขับน่าจะสะดวกสบายด้วยครับผม คนนั่งหลังก็จะไม่อึดอัด แล้วก็ด้านบนเนี่ย ผมว่าเหลืออีกเยอะเลยผมสูงประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ยังนั่งสบายๆเลยครับผม ส่วนส่วนด้านบนนะครับผมอยากเนินนิดนึงเพราะว่ารถเนี่ยปี สองพันสิบแปด นะครับแต่ข้างบนเนี่ยยังใสแล้วก็สะอาดอยู่เลยผมว่าเจ้าของเก่าเนี่ยเขารักษาดูแลรถคันนี้ได้ค่อนข้างดีมากเลยครับผม แอร์แบ็กเรามีให้สองตัวนะครับผมแอร์แบ็กคือแอร์ด้านคนนั่งข้างนี้แล้วก็กับคนขับหนึ่งตัวเท่ากับแอร์แบ็กมีสองตัวให้ครับผมส่วนกระจกด้านข้างนะครับผม ตัวนี้จะเป็นไฟฟ้าสองตัวครับผมแล้วก็มีตัวล็อก ด้านในให้ด้วยครับผม ก็โอเคใช้ได้นะครับผมใหญ่ดีแล้วก็นั่งสบายโอโถงไม่อึดอัดนะครับผมถ้านั่งสี่คนเนี่ยผมว่าสบายๆเลยครับผม เป็นอีกตัวหนึ่งที่ผมว่าน่าจะตอบโจทย์ได้กับช่วงนี้ที่ มีโควิด เพราะว่าถ้าเราใช้รถเองเราไปไหนสะดวกสบายครับ ไม่ต้องไปเบียดกับคนอื่นหรือว่าจะไปนั่งรถบขสหรือว่าจะไปพวก หลายๆอย่างต่างๆเนี่ยครับผมถ้าเรามีรถเองเราไม่ต้องกลัวโควิดเลยครับสบายมากครับอันนี้ผมจะโชว์ให้ดูนะครับผมอันนี้เป็นทะเบียนนะครับผมตรงกับรถตัวรถคันนี้นะครับผมสองทบเท่าถอถุงเจ็ดสี่หกอันนี้ไม่ได้บอกหวยงวดหน้านะครับแต่บอกให้รู้ว่ารถคันนี้กทอะไรเท่านั้นเองครับผมแล้วก็เป็นรถที่ผู้หญิงใช้ครับผมมือเดียว มือเดียวออกจากห้างนะครับผมแล้วก็ถ้าใครซื้อต่อไปก็สบายๆครับผมเพราะว่ารถคันนี้ใช้น้อยมาก ผมอยากให้มาดูไมล์จริงๆว่าตัวนี้เราไมล์เราแค่ ห้าหมื่นสี่พัน โลเองครับผม ใน สองศูนย์หนึ่งแปด รถคันนี้ สองศูนย์หนึ่งแปด แต่ใช้ไปแค่ ห้าหมื่นสี่พัน โล ถือว่ารถคันนี้ใช้ได้น้อยมาก แล้วคุ้มมากนะครับผม ส่วนตอนท้ายนะครับผม ตอนท้ายเนี่ยเราเพิ่มตัวนี้ให้ครับ คือ ชุดชุดแต่งโครเมียมนะครับผม ด้านไฟท้ายทำให้รถดูแบบดูมี ความสวยงามเพิ่มมากขึ้นนะครับผม แล้วก็ส่วนตัวนี้เป็นการฝากระโปรง เปิดง่ายครับผม ดึงง่ายสบายๆ แล้วก็มีโลเชอร์ ของ Ford ตัวนี้ใหญ่นะครับผมดูแล้วสวยงาม แล้วก็เล่นลวดลายทางด้านนี้นิดหน่อย เป็นคิ้ว ส่วนกทที่เมื่อกี้ที่ผมบอกนะครับผมสองทบนเท่าทอทหารทอทอถุงเจ็ดสี่หกครับผม รถคันนี้ใช้น้อยครับผมใช้น้อยมากจริงๆ ผม คิดว่ารถคันนี้รถ Ford Ranger เป็นรถที่ค่อนข้างจะแข็งแกร่งนะครับผมแล้วก็สมรรถนะของรถเขาค่อนข้างจะดีเยี่ยมเพราะฉะนั้นแล้วรถคันนี้ผมคิดว่าน่าจะตอบโจทย์กับคนรุ่นใหม่ซึ่งกำลังจะสร้างเนื้อสร้างตัวแล้วเอารถคันนี้ไปต่อยอดให้มันเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นนะครับผมผมคิดว่าตัวนี้น่าจะเป็นอีกตัวหนึ่งซึ่งตอบโจทย์กับคนรุ่นใหม่ได้เป็นอย่างดีครับผมคุณลูกค้าสนใจนะครับผมสามารถติดต่อเรามาได้นะครับผมที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ สี่ หนึ่ง สาม หนึ่ง หก สอง ครับผมแล้วก็อีกเบอร์หนึ่ง ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง สี่ เก้า สอง หก เก้า เก้า อันนี้เบอร์คุณเจี๊ยบนะครับผมส่วนเบอร์ผมส่วนตัวนะครับผมผมดนเจออโต้ครับผม ศูนย์ เก้า สี่ เก้า สาม สี่ สี่ สอง หนึ่ง สี่ ครับผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับทีมงานเราด้วยนะครับผมเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้กับทีมงานเรา เจ Auto ครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ